びしょびしょになれ。おーい、おいでおいで。おかえりなさいませ、主様。 Happy birthday to you. Happy birthday to you. どう？君だけのためのプライベートライブだよ。
อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วนะ อ่ะเป็นประจำสำหรับทุกอัปเดตนะครับ เราก็จะมา อัปเดตดู patch กันนะว่าpatch นี้มีอะไรเป็นพิเศษบ้างเนาะ โอเค เริ่มแรกนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมีอัปเดตตัวละครใหม่นะครับ แน่นอนอัปเดตตัวละครใหม่ ตัวละคร limited ตัวแรกของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ นั่นก็คือเปโกลีนซัมเมอร์นั่นเองเปโกลีนว่ายน้ำเนาะ โดยตู้ของเปโกลีนว่ายน้ำก็จะเข้ามาจนถึงวันที่ 12 มกราคมนะครับ ก็ ใครที่เป็นแฟน เปโกลีนนะเป็น แฟนคลับของเปโกลีนก็สามารถมากดกันได้นะอ่ะ โอเค ผมก็จะกดเหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่ได้กดเยอะนะครับ คือ ผมรอกดแคลนะครับ <laughs> โอเค เรามาดู skill ของเปโกลีนเวอร์ชันว่ายน้ำกันดีกว่า เวอร์ชันชุดว่ายน้ำนะน่ารักนะน่ารักน่ารัก โอเค สำหรับUnion Burst ของเปโกลีนก็คือPrincess Splash เนาะทำ damage กายภาพสูงแก่ศัตรูในระยะทั้งหมดเนาะก็จะเป็นการโจมตี AOE ด้านหน้านะครับ damage ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว นะครับเปโกลีนเวอร์ชันนี้เป็นตัว damage นะ มัน ตัวนางไม่ใช่ตัวแทงเนาะโอเค Desert Time นะครับเปโกลีนจะทำการกินน้ำแข็งใสเนาะและเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้ตนเองนะครับ พอกินเสร็จนะครับ ก็จะเย็นขึ้นหัวเนาะลดพลังป้องกันเวทนะครับเอออันนี้เป็นแบบขำดีนะมันเป็นแบบเหมือนกับว่า นั่นแหละ ตลกดีนะคือแบบเป็นคอนเซปต์ของตัวนางเลยเนาะที่แบบว่าจะต้องมี skill กินเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างอันนี้ก็จะเป็นกินเพื่อ buff พลังโจมตีกายภาพเนาะแต่ว่า จะติด debuff ลดป้องกันเวท 20%แทนเนาะ โอเค เป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆเนาะ ต่อไปนะครับParasol Exat นะครับก็จะทำ damage กายภาพเล็กน้อยแก่ศัตรูทั้งหมดในระยะเนาะ และทำให้ศัตรูด้านหน้าหนึ่งตัวนะครับกระเด็นนะครับเป็นการใช้ร่มผลักเนาะ ก็ ก็เป็น skill กระเด็นแล้วก็เป็นAOE นะครับโจมตีด้านหน้าแล้วก็กระเด็นหนึ่งตัวนะครับ กระเด็นหน้าสุดนะครับ ไป ด้านหลังนิดนึงก็อารมณ์คล้ายๆนีนอนเนาะ ก็ damage อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่เป็น skill ป่วนที่ค่อนข้างดีเนาะอ๋อโอเคเอาไปไว้ใช้ใน PVP นะ ต่อไปนะครับ passive นะครับ passive ของนางก็คืออาหารทะเล power นะครับ seafood power นั่นแหละ เมื่อเริ่มก็เป็นเหมือนตัว Attack ปกติเนาะเมื่อเริ่ม fight ต่อสู้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวเอง ก็ย้ำนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว Limited นะครับ ตัว Limited ไม่สามารถหาได้จากตู้ปกติ จะมาแค่ตู้ที่มีตัวนางเท่านั้นเนาะ ก็สำหรับ rate กาชานะครับของ เปโกรินเวอร์ชัน Princess นะครับ3ดาวโอกาสออก 2.5% เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สำหรับเอ้ยไม่ใช่เปโกริน Princess <laughs> พูดผิดพูดผิดเปโกรินซัมเมอร์นะครับเปโกรินซัมเมอร์จะ rate ออกอยู่ที่ 0.7%นะครับก็ rate ปกติเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตอย่างอื่นกันก่อน เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากัน ต่อไปนะครับ สิ่งที่อัปเดตก็คือกิจกรรมนะครับ
Happy birthday to you。どう？君だけのためのプライベートライブだよ。
ปล่อยให้น้องพูด กิจกรรมนะครับพักร้อนสุดอันตราย Gourmet Princess แห่งเกลียวคลื่นนะครับก็ สามารถไปเล่นกันได้เนาะอีเวนต์นี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเคลียร์บอสระดับ normal ได้เล่นจบ 15 map เล่นจบ normal 15 ด่านเนาะกับเคลียร์บอส normal ได้เราจะได้โคโคโรเวอร์ชัน Princess นะครับ ไม่ใช่ Princess โคโคโรว่ายน้ำอะไรเป็นอะไรกับ Princess มากวะเนี่ยโอเคโคโคโรเวอร์ชันว่ายน้ำนะครับโคโคโรซัมเมอร์นั่นเอง แล้วก็ จะมีอัปเดต แจกของนะครับก็คือสวัสดีปีใหม่เนาะก็จะได้ 400 450 เพชรนะครับ ทุกวันตั้งแต่วันนี้ ตอนเที่ยงนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ 5 เนาะ โอเค สามารถรับได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แคมเปญนะครับ ค้นหา drop คูณ 3 นะครับ ก็สามารถใคร mana น้อยนะครับ ใคร ขวด EXP น้อยก็สามารถไป ค้นหากันได้เนาะสามารถเปิดกาชา mana เพื่อที่จะได้สิทธิ์ค้นหาเพิ่มก็ไปค้นหากันได้ จะซื้อรายลงรายเรือนอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ โอเค ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะเพราะว่าไม่ได้ปลด max level หรืออะไร ก็ตามเนาะ map ใหม่ก็ไม่ได้มาเนาะ area ใหม่ก็ไม่มานะ Area ใหม่ก็ไม่ได้เข้าเนาะก็จะมีแค่กิจกรรมนะครับ ก็เดี๋ยวขอไปดูตัวของกิจกรรมนิดนึงครับ รู้สึกว่า จะมีบอส Very Hard เข้ามาด้วยเนาะ ถ้าอิงตามเซิร์ฟอื่นนะ
デンジャラスバカンス渚のグルメプリンセス。
ผมจะเรียกอีเวนต์นี้ว่าอีเวนต์ว่ายน้ำแล้วกัน ก็นี่ครับจะมีบอสระดับ
行きましょう、
Very Hard เข้ามาด้วยเนาะ
魅惑の南国ツアーへ。
ก็บอสเลเวล90เลยนะ ดูเดือดนะดูเดือด ก็ถ้าใครตีไหวภายใน4ทีมก็ตีได้นะแต่ว่าถ้าเกิน4ทีมไม่แนะนำให้ตีเพราะว่ามันไม่คุ้ม บอส Very Hard ใช้ตั๋ว30ใบนะครับ ส่วนทีมนี้ก็ไปหาจัดกันเอาเอง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดยังไงนะ โอเค มาถึงอีเวนต์หลักของเราดีกว่าเปิดกาชานะครับ โดยที่ผมจะเปิดใบฟรีก่อนผมมีใบฟรีใบหนึ่งนะครับกดไป อันนี้คือผมไม่ได้เปิดโหลดไว้เนาะเพราะงั้นมันจะไม่ขึ้นโหลดตอนที่ได้ตัวละครใหม่ครับ ผมจะเปิดทั้งหมด กี่ครั้งดี เอาสัก40 roll แล้วกัน 6,000 เพชรเนาะ เราเปิดสัก40 roll แล้วกัน10 roll แรกนะครับ ปึ้ง ไปครับมีรุ้งไหมมีไม่ถือใบรุ้งนะ
素敵な仲間が
ไม่เป็นไรนะไม่ถือใบรุ้งก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น อาจจะมีใบรุ้งอยู่นี่ไงมาแล้ว เอาวะ <laughs> โอเคอายาเนะนะครับ เร คุรุมินะครับใบที่3เอาอีใบที่4นะครับยูคาริใบที่5ซูซูเมะใบที่6รู้สึกเมื่อกี้ใบที่7ใช่ไหมปึ๊บ โอ้อากิโนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค skip ไป skip ไปโอเคใบแรก sample กันก่อน <laughs> โอเค roll ที่20นะครับกดไป ไม่เป็นไรไม่ถือใบรุ้งก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ได้ใบรุ้งนะ มันมีสิทธิ์แบบใบรุ้งออกเหมือนกัน โอเคอันนี้เกลือนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เทพธิดาผมยังต้องการอยู่เนาะไม่เป็นไร เรา skip ไปนะไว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  ผมรู้ว่าผู้คนไม่ได้อยากดูผมอ่านชื่อตัวละครหรอก โอเค ต่อไปนะครับ roll ที่30นะ นะ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย ปึ้ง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 เกลือ <laughs> โอเค โอเค ไม่เป็นไร โอเค roll ที่ 40 นะครับ ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่จะเปิดเปโกลีนว่ายน้ำเนาะ เพราะว่าผมจะดองเพชรไว้เปิดแคลเนาะ โอเค ก็ประมาณนั้นแหละ ก็เปิดมา กดจึ๊ก ถ้าออกก็ดีนะครับ ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไร
素敵な仲間が増えますよ。
เวมัสโยนะ ตึงลุงไหมลุงสักหน่อย <laughs> ไม่มีนะ ไม่มี <laughs> โอเค ก็ถือว่าผมไม่ได้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของเปโกลีนนะครับ เวอร์ชั่นว่ายน้ำเนาะ ก็คงจะไม่เปิดหลังไมค์แล้วแหละ เพราะว่าผมต้องการที่จะดองเพชรไว้เนาะ
Happy birthday to you。
แล้วก็
君だけのためのプライベートライブだよ。
เนี่ยวันนี้เป็นวันเกิดผมเนาะก็จะมีกิมมิคสำหรับวันเกิดนะครับ ก็จะมีตัวละครมาอวยพรวันเกิดให้เราเนาะ ก็สำหรับใครที่ตรงกับวันเกิดก็มานั่งดูตัวละครอวยพรวันเกิดให้เราได้นะ อย่างโนโซมิก็จะร้องเพลง Happy Birthday ให้เราเนาะก็น่ารักดีนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย